สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง SANONG Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับแคมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแคมนะครับ นี่อันนี้ เป็นแคมเฮงสุพรรณนะครับ ลูก56มิลครับ ก็อันนี้เป็นแคมเดิม อันนี้เป็นแคมเดิมติดรถมาครับเป็น ลูกฮะ อันนี้ก็แคมเดิมลูกเดิมก็น่าจะ 52.5 ครับอันนี้เป็นของ เว็บไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้มีลูกปืนติดมาด้วย นี่เป็นเวอร์เนีย ดิจิตอลครับ โอเคเราจะมาดูแคมเฮงสุพรรณกันครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแล้วเดี๋ยวผมจะไม่มีวัดให้ดูครับเปรียบเทียบว่า ของเดิมกับ ของแต่งเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นสเต็ปลูก56ครับเป็นรถ เพื่อนผมเองนะครับที่กำลังปั้นอยู่อันนี้เป็นเพื่อนผมซื้อมานะครับ ก็เลยเห็นก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ดูว่ามันแบบวัดให้ดูนิดๆหน่อยๆครับว่ามันแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ย นี่ก็ดูกล่องกันเลยก็จะเป็นกล่องนะครับเป็นโปรเจกต์ H เฮงสุพรรณนะครับก็เป็นรูปแบบอย่างนี้ เพื่อนผมน่าจะซื้อมาประมาณสัก600-700มั้งอันนี้เห็นเขาว่ามีโปรโมชั่นอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น รุ่นครับเวฟ125เบอร์1 คลาส R ใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นรหัสเขาครับ ประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไร ก็เป็นกล่อง ทำมาสวยครับ รู้สึกว่าจะ มีเลเซอร์ด้วยนะ เลเซอร์มาเฮงสุพรรณผมแกะให้ดูแล้วกัน ในกล่องก็จะประมาณนี้ครับมีโฟมรองการกระแทกมาครับ นี่ แล้วก็มีแคม เดี๋ยวดูว่ามีอะไรมั่งไม่มีอะไรแล้ว เอ้ยมีสติกเกอร์มาด้วย นี่ครับมีโฟมมีสติกเกอร์มา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดเป็นกล่องใช่โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูแคมกันครับ ดูเนื้องานดูอะไรเงี้ยดูแบบดูคร่าวๆก่อนครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไร ก็เป็นนี่เลเซอร์ว่าเฮงครับ นี่เป็นลูก56นะครับ นี่ก็ไม่มีลูกปืนมานะถ้าเป็นของเดิมจะมีลูกปืนเดี๋ยวต้องแกะลูกปืน ของเดิมมาใส่นะครับ ก็มี2อันนะครับหรือจะซื้อใหม่เลยก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับก็เป็นประมาณนี้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็เหมือนทรงเดิมทุกอย่างครับดูครับดูเปรียบเทียบไปดูครับเหมือนเดิมทุกอย่าง ขนาดอะไรเงี้ย น้ำหนักอ่ะน้ำหนักก็ ไม่รู้ว่าไอ้ตรงคอเนี้ยเนี่ยตรงคอเนี้ยมันจะเล็กฝ่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเอาเวอร์เนียวัดให้ดูอย่างละเอียดเลยครับ น่าจะรู้สึกว่ามองด้วยตาเนี่ย ไม่รู้ว่าน่าจะเล็กฝ่าหรือเปล่าอันเนี้ยคอเนี้ย เดี๋ยววัดให้ดู คร่าวๆแล้วกัน โอเคก็อันนี้ก็เขียนว่า HP6 ครับไม่รู้ว่าเห็นป่ะ นี่ ก็ประมาณนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเวอร์เนียวัดให้ดูนะครับว่ามันมี2ตัวเนี้ย อันนี้เป็นลูก56ครับอันนี้เป็นแคมลูก 52.5 นี่เป็นน่าจะเป็นแคมเดิมติดรถมาครับก็ต่างกันประมาณ 3.5 มิลนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแคมเดิมเป็นแคมซิ่งของเฮงสุพรรณครับอันนี้เป็นของเฮงเป็นของสั่งมาจากเฮงสุพรรณครับ เดี๋ยวเราวัดให้ดูเลย นี่ครับอันนี้เราได้ทำการตั้งกล้องแล้วครับเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะครับว่า เนี่ย ไม่รู้ว่ามองชัดปะ น่าจะชัดอยู่นะ นี่เดี๋ยวเราวัดแคมเดิมก่อนเลยครับว่าจะเป็นไงครับ ก็ วัดคร่าวๆแล้วกันว่า ฟาร์มฟางฟาร์มอะไรเงี้ยคอมันเท่าไหร่แล้วก็ ระยะยกมายกกี่มิลอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ดูก่อน นี้เรามาเปรียบเทียบกันครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูกัน นี่ก็เซตศูนย์แล้วครับเรียบร้อย เฮ้ยเซตศูนย์กันนี่ครับ ก็ เราจะมาวัดฝั่ง นี้ก่อนเลยครับ นี่ครับฝั่งที่มีลูกปืนตัวเล็กอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ ก็ คอน่าจะเท่ากันนะครับประมาณนี้ ดู26นะครับ เห็นปะ26ครับ26ครับ ตัวนี้ก็26เหมือนกันครับ ครับ อันนี้จะเป็นตัวที่2ครับ26เหมือนกันครับ26เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็26 26เหมือนกันครับ โอเค วัดไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรกันไม่รู้ตัวมันมั้ง อันนี้เท่าไหร่ อันนี้18นะครับ นี่18นี่เข้าได้ไหม นี่ก็18เหมือนกัน วันนี้ก็ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเล็กกว่า17ครับอันนี้17ตัวท้ายนี่18ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรความฟ้าง วัดความหนาของนี้ 8.2 ครับ 8.2 นี่ก็ประมาณ 8.1 ครับ ก็ตีว่า 8.2 ครับ 1อันนี้ก็ 8.1 ครับ เท่ากันครับ โอเค เดี๋ยวได้มาดูแคมซิ่งกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง เอ้ย เมื่อกี้ลืมวัดลิฟต์เอ้ย ลืมวัดระยะยกเลยนะ นี่ครับ อันนี้เราเซตศูนย์เสร็จแล้วนะ ดู นี่คือวัดตรงนี้ครับ เราเซตศูนย์แล้ว เห็นปะ นี่ แล้วก็ อันนี้จะยกประมาณ ลูกเดิมผมยกประมาณ 5.2 ครับ แล้วก็มาดูอันนี้ครับ ตัวอันที่2ครับ อันนี้ก็จะยกประมาณ 5.2 ครับ เท่ากันครับ 2 อัน เห็นบ่ นี่ ยก 5.2 เท่ากันครับ เดี๋ยวมาดูแคม เพลงเลยแล้วกัน ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ เราวัดดู ดูคอกันเลย คอเท่าไหร่ เทสส่วนกัน เอ๊ะ ประมาณ 25 ครับ นี่ครับ บนในก็ 25 เท่ากันครับ เดี๋ยวดูลิฟต์ เดี๋ยวมาดูลิฟต์ เทสส่วนครับ ซ้าย ยกขึ้นครับ 5.7 ครับ 5.7 ตัวนี้จะเป็นแคมเดิม แคมเดิมจะ 5.2 ครับ อันนี้ยก 5.7 ครับ ดูตัวที่2ครับ ศูนย์แล้วนะ ยกครับ 5.7 เท่ากันครับ สองตัวนี้ก็จะยกเท่าๆกันครับ ขนาดเท่าๆกัน ก็ยกต่างกันประมาณ 5 มิลครับ สองตัวนี้ ก็ นี่ก็จะวัด อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.2 ครับ 8 จุด นี้ 8 มิล อันนี้ 8.2 อันนี้ใหญ่กว่า เนี่ย พอก็พอได้ดู 15.7 นี่ก็ 15.2 ตัวนี้ก็ 15.4 ครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าไหนใหญ่กว่ากันและไหนเล็กกว่ากันครับ นี่ครับ ประมาณนี้แคมเฮงวัดให้ดูคร่าวๆครับ เป็นแนวทางเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง มันยกขนาดไหนอะไรเงี้ย ก็มันก็ต้องยกเยอะกว่านะ เพราะว่านี้มันเป็นแคม56ครับลูก56คันนี้น่าจะเป็นใส่เป็นวาล์วเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นวาล์วเดิม เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเอาฝามารีวิวให้ดูครับ ก็เป็นแนวทางไม่ใช่ครับนี่ครับ ก็ถ้าไงใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ